Rapaura upara Prithvi Akasha.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง ในวันนี้ไม่ได้เล่าอะไรเกี่ยวกับ Godzilla ไม่ใช่โดราเอมอนไม่ใช่ Predator นะครับครั้งนี้ก็เป็นเรื่องราวของผมเองนะครับ นี่ในเป็นครั้งแรกเมื่อที่ถ่ายในห้องใหม่นะครับนี่ห้องใหม่ ถ้าเกิดใครดูรูปฝั่งซ้ายก็เป็นรูปคุณย่าที่เพิ่งเสียไปเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับนี่คือห้องคุณย่านะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ไม่มา แนะนำห้องอะไรครับเป็นการพูดถึงเรื่องเมื่อวานนะครับ ถ้าเกิดใครตามดูคลิปเมื่อวานเกี่ยวกับ Predator เนี่ยผมได้บอกข้างต้นว่าผมไปฉีดวัคซีนมาแล้ว ก็บอกว่าท่านผู้ชมที่ดูนี้คงเริ่มไปฉีดวัคซีนกันได้บ้างเลยนะครับแน่นอนว่าปัญหาวัคซีนตอนนี้มันก็นะสารพัดสารเพนะครับวัคซีนทิพย์เอยซีโนแวคเอยนะครับ ของผมได้วัคซีนซิโนฟาร์มนะครับเป็นประสบการณ์ในคลิปนี้ผมจะเล่าถึงประสบการณ์การไปฉีดซิโนฟาร์มในเทศบาลบ้านสวนผมอยู่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ หลายท่านที่ได้ดูตามเฟซข่าวๆก็จะเห็นว่าช่วงนี้โอ้โห พูดตรงว่าการจัดการบริหารมันก็ขั้นหายนะนะครับรอเจ็ดรูปภาพโอ้โหผู้คนเนี่ย เพราะนอกจากเห็นผู้คนเนี่ยรวมตัวกันหนาแน่นทั้งไปจองวัคซีนบ้างไปตรวจหาโควิดบ้างโอ้โหพอคนรวมตัวขนาดนั้นนะครับมุม ต่อให้เป็นมุมกล้องของโรเจอร์ดิกินส์ก็แก้อะไรไม่ได้นะครับเพราะนี่คือภาพที่เห็นว่าคนมันเยอะมากเนาะ แต่เราว่ามันก็แต่พื้นที่บางพื้นที่ก็ก็บริหารไม่ดีนะครับแต่บางพื้นที่เออเขาก็มีการจัดระเบียบมีการบริหารที่เออมีประสิทธิภาพพอสมควรซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมขอชื่นชมการจัดการระเบียบ การจองคิวการฉีดวัคซีนของเทศบาลตำบลบ้านสวนนะครับเนี่ย ผมฉีดมาแล้วเข็มแรกนะครับ เป็นซิโนฟาร์ม ก็เขามีประกาศแล้วว่าเออทางเทศบาลบ้านสวนเนี่ยเขาฉีดฟรีนะครับซิโนฟาร์มให้มีการลงทะเบียนสำหรับคนที่เกิดใน มีทะเบียนบ้านในตำบลบ้านสวนนะครับผมก็จองไว้แล้วผมได้คิวยี่สิบเก้าเมื่อวานนี้รอบเอ่อสิบโมงนะครับ ซึ่งกรณีบ้านสวนเนี่ยมันมีหลายครั้งที่มีการฉีดวัคซีนนะครับดูเหมือนการจัดการจะแตกต่างกันด้วยอย่างก่อนนี้เมื่อเดือนก่อนหรือหลายวันก่อนเนี่ยพ่อแม่ผมก็ไปฉีดวัคซีนมาแต่จะคนละหน่วยงานกันละมั้ง เพราะพ่อผมเนี่ยฉีดเอ่อแอสตราเซเนกาส่วนแม่ฉีดซิโนแวคนะครับ กรณีของซิโนฟาร์มผมเนี่ยเขาให้กรอกข้อมูลใน Facebook ของเทศบาลตำบลบ้านสวนไงพอกรอกเสร็จเขาก็จัดระเบียบตามคิวเลยไม่ใช่ทุกคนเนี่ยเหมือนไปรวมกลุ่มกันแล้วมาต่อบัตรคิวอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้คือเขาจัดคิวให้เลยว่าอ่ะคุณอยู่วันไหนเวลาไหนนะครับพอผมไปเนี่ยคนก็ยังเยอะอยู่แหละ มันจะมีสองกลุ่มก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ หรือเหมือนกลุ่มผู้สูงอายุจะฉีดแอสตราเซเนกานะครับเหมือนจะมีสองหน่วยงานมั้งหน่วยงานของไปคือซิโนฟาร์มไงในงานของแอสตราคนยังค่อนข้างจะดูเบียดกันนิดหน่อยแต่กรณีซิโนฟาร์มเนี่ยเออตอนผมไปเนี่ยช่วงเกือบเกือบสิบโมงเนี่ย ก็จะมีเจ้าที่เนี่ยเขามายืนยันว่า คุณได้ทำการลงทะเบียนแล้วได้ทำการทำใบยืนยันใบยินยอมแล้วนะครับว่าฉีดวัคซีนนะครับ เขาก็มีที่นั่งแถวเรียงให้ที่ชั้นล่างพอแถวเต็มเนี่ยก็ค่อยๆทยอยขึ้นไปชั้นบนซึ่งเป็นจุดฉีดวัคซีนไปห้องประชุมติดแอร์ขนาดใหญ่นะครับแน่นอนว่าคนมันก็เยอะมันก็มีความเสี่ยงสูงเนาะแต่โชคดีที่เออเขาข้างจัดเป็นระเบียบดีมากนะครับคือไม่ได้แออัดแบบไร้ระเบียบเนาะ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่น้อยมันก็ไม่ได้เสี่ยงเท่าที่เห็นในข่าวในรูปภาพใน Facebook นะครับ ซึ่งสำหรับผมปัญหาผมก็คือผมกลัวเข็มนะครับเพราะสมัยเด็กเนี่ยผมเคยถูกหมากัดไงผมไม่ได้เป็นพิษสุนัขบ้าหรอกแต่คือก็ต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันใช่ไหมโอ้โหฉีดสิบวันสิบกว่าวันสิบกว่าเข็มสมัยประถมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฝังใจนะครับและยิ่งตอนมัธยมผมเป็นไข้เลือดออกต้องเจาะเลือดทุกวันอย่างเงี้ยโอ้โหแม่เจ้า ผมก็ไม่ได้กลัวแค่เป็นโฟเบียแต่ว่ามันก็ให้ผมเกิดการวิตกกังวลเวลาโดนฉีดยานะครับ แน่นอนว่าเออดีหมอเขามีประสบการณ์ดีนะครับฉีดไม่เจ็บมากแค่รู้สึกว่ามันจิ๊บแล้วก็เหมือนมีอะไรมาเสียบนิดหน่อยนะครับ และผมไอ้พวก กลัวแปลกๆปกติคนกลัวเข็มมันจะไม่กล้าดูตัวเองโดนฉีดใช่ไหมแต่ผมเนี่ยดู <laughs> กลัวกลัวแต่ก็ยังดูว่าเป็นยังไงว่าอะไรแบบนั้นนะครับแน่นอนตามระเบียบของวัคซีนโควิดนะครับว่าต้องมีการจับตาดูสามสิบนาทีว่าอาการมีผลข้างเคียงไหมมันก็จะมีโซนอีกโซนหนึ่งที่ มีคนมานั่งเก้าอี้เรียงแถวเขาจัดระเบียบไว้แล้วแหละ ให้รอสามสิบนาทีอะไรแบบนั้นนะครับก็วนไปเรื่อยเนาะ ของผมมีไหม ก็มีบ้างนะครับอย่างของผมเนี่ยมันก็เจ็บตอนที่โดนฉีดแหละมันก็ยังเจ็บอยู่บ้างและต่อมามันเริ่มชาเหมือนเป็นเหมือนเหน็บชานะครับมันชาลามไปถึงนิ้วก้อยอ่ะ มันไม่ได้ชาทั้งมือแต่มันไม่ได้ชาทั้งแขนแต่มันชาแค่นิ้วก้อยเฉยๆนะครับก็ปรึกษาเภสัชก็มีเภสัชคอย ปรึกษาว่าเออผลข้างเคียงนี้มันแรงร้ายแรงยังไงนะครับก็มีบริการขายยาด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นอะไรมากผมก็เลยไม่ซื้อยาของเขานะครับ ก็กลับบ้านไปเนาะเรียกว่าเออเขาจัดการได้ดีนะครับอันนี้ชื่นชมมาก ของผมมีนัดในวันที่สิบเก้ามั้งซิโนฟาร์มค่อนข้างจะทิ้งเวลาห่างไม่ค่อยเยอะเมื่อเทียบกับแอสตราเซเนกาหรือวัคซีนอื่นนะครับ แน่นอนว่าซิโนฟาร์มเนี่ยอาจจะไม่ใช่วัคซีนที่หลายคนแบบใฝ่ฝันไม่อยากได้เหมือนโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์เนาะแต่น้อยคิดว่ามันก็พอกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเออ ในหน่วยงานซิโนฟาร์มเนี่ยเขาจัดระเบียบได้ดีนะครับ ซึ่งขอชื่นชมคนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานในครั้งนี้นะครับเพราะบางคอมเมนต์เนี่ยหลายคนก็เหมือนน้อยใจคนตำบลอื่นเนาะว่าบางตำบลเนี่ยยังไม่มีการฉีดวัคซีนเลยหรือแบบอัปเดตยังไม่ได้มีการคืบหน้าอะไรแบบนั้นนะครับ ก็หวังว่าในสถานการณ์ที่แบบมัน ชิบหายครั้งนี้เนี่ย ก็หวังว่าทุกคนจะได้วัคซีนดีๆกันทั่วหน้านะครับแล้วก็ได้อย่างเร็วที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะว่านอกจากวัคซีนเนี่ยการจัดการบริหารการบริหารคิวเนี่ยมันก็ต้องสำคัญมากที่สุดด้วยเนาะ คลิปนี้ดูซีเรียสไปหน่อยแต่ แต่ผมก็อยากพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวมันเกี่ยวดองกับชีวิตหลายๆคนนะครับ เพราะบางคนต้องไปข้างนอกไปทำงานเนาะอย่างของผมเนี่ยผมก็อยู่บ้านแหละผมก็ดูจะปลอดภัยแต่ว่าครอบครัวผมบางทีก็ไปข้างนอกไปส่งงานไป ทำเรื่องอะไรเนี่ยยังไงครอบครัวหลักครอบครัวก็มีความเสี่ยงกันหมดนะครับยิ่งชลบุรีเนี่ยโอ้โหพื้นที่เขตสีแดงเข้มมากๆนะครับ ก็ว่าใครดูนี้ ก็หวังว่าจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับ อ้อลืมบอกไปย่าผมไม่ได้เสียเพราะโควิดนะครับเสียเพราะวัยชราย่าอายุเก้าสิบหกปีแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็เลือกใครตามคลิปผมอยู่ก็ติดตามต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปเก่าๆผมได้นะครับก็อดซิลล่าเอยรูบี้ปัสลิมโดราเอมอนพีเตอร์ชมมิเนเตอร์คอมมังเคอร์หรือเดอะพาร์หรืออะไรสักอย่างผมชอบๆเนี่ยผมก็ลงไปเรื่อยใน YouTube นะครับก็ติดตามได้นะครับ ก็จากไปเหมือนเดิมผมโปรโมทสองอย่างนะครับผมทำช่อง YouTube อีกช่องนึงเป็นช่อง Mecha Anima ช่องที่เล่าราวเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์ใกล้สูญพันธุ์สัตว์แปลกสัตว์อันตรายปลาฉลามนะครับผมชอบฉลามอยู่แล้ว แล้วผมก็ชอบแนวสัตว์ลึกลับไงสัตว์หายากผมก็เลยอยากมาเล่าในช่องทางนึงนะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะครับอยู่ช่องทางหนึ่ง Mecha Anima ลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างแล้วก็โปรโมทแฟนฟิกนะครับหลายคนคงน่าจะรู้แหละผมแต่งแฟนฟิกไว้เว็บดีนะครับเป็นแฟนฟิกตามสไตล์รสนิยมผมนะครับผมชอบแนวฮาเลมเพลเก่งนะครับอย่าง ประมาณนี้อาชีพกระจอกเนี่ย แต่ผมชอบตัวละครโนบิตะมากผมเลยเอาโนบิตะไปรวมกับเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับมีทั้งแบบเรื่องราวที่จริงจัง dark มากยันกาวโคตรๆนะครับโนบิตะบลิช Attack on Titan Fate Stay Night Fate Zero และล่าสุดนะครับโนบิตะชินโนบิตะโนเบลศาสตร์ที่มีชินก็อดซิลล่ามาแจมด้วยแล้วก็ แล้วก็ไปรวมกับไอ้เกิดใหม่เป็นสลามแต่คราวนี้เกิดใหม่เป็นก็อดซิลล่านะครับแต่อยู่ในโลกของสลามนะครับ ผมก็เลยผมชอบแต่เอามาแต่งมั่วๆรวมๆกันนะครับถ้าใครสนใจก็ไปอ่านได้ลิงก์ที่ช่อง description ด้านล่างเช่นกันนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ